ครับน้องซีครับ
สวัสดีครับ
ที่นี่บ้านแก่ง
บ้านแก่ง
ครับอุตรดิตถ์
ครับ
ถ้าใครได้ติดตามคลิปของดร.กรสุขเกษมของเราก็จะรู้ว่า
ครับ
เรากำลังทำการโครงการปลูกทุเรียน
ปลูกทุเรียน ใช่
นะครับแต่ก็ไม่ง่าย เพราะว่าวัสดุปลูกคือดินเนี่ยดินนี้เราได้มาจากการขุดสระ
ขุดสระครับ
ซึ่งเป็นดินนาหรือดินเหนียวป
ดินเหนียวปนลูกรัง
นลูกรังนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้มาเพิ่มวัสดุในการปลูกขึ้นไปเพื่อที่จะทำให้ทุเรียนเนี่ยเติบโตได้ไม่ยากวัสดุปลูกก็มีอะไรบ้างครับ
ครับ ก็จะมีขี้ไส้เดือนกับ
มีขี้ไส้เดือนกับ
แกบดิบ
แกลบดิบสองอย่างนี้มาประกอบกัน
ใช่
ถ้าเกิดดินนาไหนที่เขาเป็นดินนาล้วนๆเลยเราก็แนะนำว่าเราควรจะมี ดินลูกรังด้วยแต่เผอิญว่าที่นี่มีแล้ว
ครับ ครับ
เราก็ใช้สองส่วนนี้มา
ใช่
เดี๋ยวเราตามไปดูการที่เราจะผสมวัสดุปลูกนี้เพื่อจะเอาลงในหลุมเนี่ยเราทำกันยังไงใช้สัดส่วนยังไงบ้าง
ครับ
ติดตามกันครับ
ครับ
ครับตอนนี้เราก็จะได้มาเห็นที่เราจะเตรียมตัวการปลูกนะครับทุเรียนนะครับนี่ก็คือหลุมที่ขุดเอาไว้เตรียมปลูกทุเรียนแต่ก่อนจะลงปลูกเมื่อสักครู่ที่เราเกริ่นไว้แล้วน้องซีเนาะเราต้องมีวัสดุปลูก
ครับ ครับ
เป็นพื้นนี่คือแกลบดิบ
แกบดิบครับ
ประโยชน์ของแกลบดิบเนี่ย มันช่วยอะไรบ้างครับน้องซี
ช่วยให้ มีอากาศถ่ายเทครับแกบ
ทำให้เกิดมีความพรุน
มีความพรุน
มีช่องว่างมากขึ้นว่าอย่างนั้น
มีช่องว่างครับ
ช่วยให้รากเนี่ยมันชอนชัยได้ง่ายด้วยใช่ไหมครับ แล้วแกลบดิบเนี่ยมันยังทำให้เกิด มีความชุ่มชื้นนิดๆแล้วก็ไม่แฉะ
ใช่ ไม่ใช่
ซึ่งเหมาะกับทุเรียนเขาชอบ
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วมันช่วยในการระบายน้ำไหมครับน้องซีระบายน้ำได้ดีไหม
ช่วยระบายน้ำและอากาศได้ดีครับ
ก็เลยเป็นวัสดุที่เอามาใช้ในการปลูก
ครับแล้วช่วยปรับสมดุลกรดด่างด้วยครับ
ครับแกลบดิบมันมีธาตุอาหารอยู่ในนั้นนะ
ครับมี
มันก็ช่วยได้
ทั้งไนโตรเจนทั้งไนโตรเจนทั้งฟอสฟอรัส
นี่ไงครับท่านดร.ถึงได้เล็งเห็นแล้วว่าวัสดุที่มาปลูกในร่วมกันเนี่ยไม่ใช่แค่ทำให้เกิดช่องว่างอากาศอย่างเดียวนะครับมีทั้งสารอาหารให้เขาด้วยนะครับนี่ก็คือคุณสมบัติของแกลบดิบที่เราจะมาใช้
ครับ
ตอนนี้ในเรื่องของ ปุ๋ยไส้เดือน ประโยชน์ของเขาคืออะไรครับ
ปุ๋ยไส้เดือน ประโยชน์ ช่วยปรับโครงสร้างดินฮะ
อ๋อใช่ใช่
ครับให้ดินร่วนขึ้นนะ
ก็คือ ดินร่วนด้วยนะครับ แล้วก็มีแร่ธาตุอาหารในนั้นด้วยนะครับ
ครับ
ธาตุอาหารก็อย่างที่น้องซีบอกนะครับก็เป็นพวกไนโตรเจนฟอสฟอรัส
ครับ
โพแทสเซียมพวกนี้นะครับ แล้วยังเป็นพาหะนะครับให้จุลินทรีย์เนี่ยที่มีประโยชน์เนี่ยลงไปในดินได้ด้วยถูกไหม
ครับ
ส่งเสริมให้เกิดจุลินทรีย์ในการ เจริญเติบโตเอาง่ายๆนะครับแล้วสัดส่วนในการที่เราจะผสมไปเนี่ยน้องซีลองแนะนำหน่อยครับเราจะใช้สัดส่วนยังไง
แกบหนึ่งถังกับ
ปุ๋ยขี้ไส้เดือน
สองกำมือ
อันดับแรกเราก็คงได้จะเทแกลบลงไปส่วนหนึ่งก่อนคือประมาณครึ่งหนึ่งก่อน
ใน ครับ
น้องซีช่วยสาธิตให้กับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรที่ดูการทำของเราหน่อยครับ เทลงไปในหลุมนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นครับ หลังจากนั้นน้องซีก็จะใช้
สองกำมือฮะ
แกบดำที่เราเตรียมไม่ใช่แกบดำนะโทษทีก็เป็นปุ๋ยไส้เดือน
ปุ๋ยขี้ไส้เดือน
ปุ๋ยขี้ไส้เดือนโอเคครับ แล้วเราก็ทำการคลุกเคล้านะครับ
ครับ
คลุกเคล้านะครับให้วัสดุเนี่ย ก็เรียกว่า ปนกันนะครับคลุกเคล้าให้ปนให้ไปทั่วๆนะครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับตอนนี้ แต่ต้องมีความเข้าใจอย่างที่ดร.ท่านได้ให้ใช้ตรงนี้คือเพราะเหตุอะไรนะครับมีคุณประโยชน์ยังไงเหมาะสมยังไงนะครับ ก็แนะนำนะครับถ้าเกิดว่า ได้ท่านใดที่มีนาแล้วไม่มี ส่วนที่เป็นลูกรังปนอยู่ในนั้น ก็ควรแนะนำให้มีลูกรังด้วยใช่ไหมครับน้องสีครับ เสร็จแล้วจากนั้นก็เราก็ใส่แกบดิบ
แกบดิบไปเพิ่มครับ
ไปเพิ่มที่เตรียมเอาไว้เต็มจำนวน1ถัง1ถังของเราก็ประมาณครึ่งกิโลได้นะ
ครับใส่ ครับ
ครับโดยประมาณ หลังจากนั้นก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็รอ
ครับ
เอา เขาเรียกว่า ต้นทุเรียน
รอ ต้นทุเรียนมาลงฮะ
ลงมาปลูก นี่ก็คือขั้นตอนการเตรียมหลุมสำหรับปลูก
ครับ
เสร็จเรียบร้อย
ครับ
วันนี้ก็ข้อมูลดีๆนะครับสำหรับน้องซีนะครับซึ่งเป็นทีมงานของท่านดร.กร สุขเกษมนะครับ ก็ได้มาให้ข้อมูลดีๆอย่างนี้แล้วเดี๋ยวติดตามการทำงานในการปลูกทุเรียน บนผืนนากันต่ออีกครับผม
ครับ
นี่ก็คือสวนทุเรียนนะครับที่บ้านแก่งนะครับอุตรดิตถ์ที่เห็นทั้งหมดนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่เราจะทำการปลูกทุเรียนทั้งนั้นนะครับอีกส่วนหนึ่งในงานนี้นะครับในสวนทุเรียนนี้ที่เป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งเลยนะครับในเรื่องของระบบน้ำเรามีผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลนะครับในส่วนนี้ทั้งหมดผู้เชี่ยวชาญอยู่เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ผู้เชี่ยวชาญมาพูดคุยวางทำอะไรเพื่ออะไรมีประโยชน์ยังไงบ้างให้ผลอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเชิญผู้เชี่ยวชาญพี่เชิดครับผมถาม ท่อ
ท่ออันนี้คือเราจะวางระบบน้ำหยด
ครับ
แบบไม่ต้องใช้แรงดันนะครับ ปล่อยจากแท้งมา
อ๋อ
ครับ
ใช้วิธีการปล่อยจากแท้ง
ครับ
ที่ตอนนั้นเรามีการถ่ายทำพูดคุยกับพี่เชิดไปแล้วเนาะที่กำลังสร้างแท้งตรงนั้นเพื่อจะปล่อยน้ำผ่านระบบนี้
นะครับกำลังสร้างแท้งครับ ผ่านระบบนี้มา
แล้วก็
ต่อลงสายยาง
ต่อลงสายยางเพื่อจะวิ่งไปตามจุดของ
ที่ตาม จุดของที่เราจะปลูกทุเรียน
ต้น อ๋อ
อันนี้เราไม่ใช้ปั๊มแรงดันนะครับ เราใช้ลงจากแท้งอย่างเดียว
ใช้แรงดันหรือแรงโน้มถ่วงจาก
โน้มถ่วงจากธรรมชาติ
ธรรมชาติเลย ตอนนี้งานในเรื่องการวางท่อพี่เชิดไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับเนี่ย
ก็เริ่มมาได้สัก20-30แล้วครับ
ครับก็คือเพิ่งเริ่มทำวันนี้ด้วย
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้คือเกี่ยวกับเรื่องระบบการเตรียมต้นกล้วยปลูกต้นกล้วย
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีผมเห็นพี่ๆน้องๆที่ช่วยกันขุดเตรียมหลุมปลูกทุเรียนก็มีแล้วอีกส่วนหนึ่ง
วางแผน ครับ
ของพี่เชิดก็ดูตรงนี้ด้วยโอ้พี่เชิดนี่
ครับ
ทำงานอย่างเต็มที่ให้ท่านดรกรนะครับ
ครับ
การวางตรงนี้คือมีวัสดุคือเรามีแท่งเสาปูนนี่เป็นตัวรองรับ
เป็น ตัวรองรับ
ครับ
ท่ออีกทีหนึ่ง
อืม
ถ้าเราวางต่ำมันก็จะเสียแรงดันไปอีก ถ้าเราไว้สูงเราจะไม่เสียแรงดันเยอะ
อืม ครับ
แล้วเราปล่อยลงไปน้ำก็จะได้ไปไกล
อืม และช่วงนี้นี่ก็คือจะมีอะไรมาทำตรงนี้อีกไหมครับมี
ไอ้ตรงนี้ไม่มีครับเด็ดเพียงแต่เราจะมาต่อที่ว่าจะต่อสายยางลง
อ๋อก็คือนี่คือมีประคองไว้อย่างนั้นเลย
ครับประคองไว้อย่างนี้
อืมก็คือก็รอแค่มีตัวเชื่อมของท่อครับเพื
ครับ ตัวเชื่อมของท่อ่
อที่จะให้น้ำเดินทั้งระบบได้
ครับ
ทั้งรอบสวนไร่ทั้งหมดนี้ก็ทำแบบนี้เหมือนกันเลย
ครับ
ทำแบบเดียวกันนะครับ
ครับ
อืม
เดี๋ยว เสร็จอีกเสร็จแล้วก็มาดูอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับ
โดยประมาณพี่เชิดประมาณงานเนี่ยเฉพาะเดินท่อน้ำกับการวาง ที่ทำวางระบบถังน้ำตรงนู้นน่ะ จะแล้วเสร็จประมาณใช้เวลาประมาณกี่วันครับ
ประมาณ 15 วันก็น่าจะเก็บแล้วนะครับ
15 วัน
แต่ระบบน้ำเสร็จแท้งก็น่าจะเสร็จแต่
อ๋อก็คือทำทั้งหมดระบบเสร็จพร้อมๆกันเลย
ครับ
เสร็จปุ๊บก็ลองเทสทดสอบการไหลของน้ำเลยก่อนที่จะเอาทุเรียนลงปลูกจริงใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
อ๋อ ก็ประมาณอีก15 วันเดี๋ยวผมจะมา ติดตามดูกันอีกทีหนึ่งกับพี่เชิดหรือช่างเชิดของเรา
ครับ ครับผม
ครับผม ก็ตอนนี้พี่เชิดรู้ไหมว่าเราอยู่ในช่องท่านดรสุขเกษมแล้วนะ
ครับ
ก็นี่ก็คือ งานดีๆเป็นโครงการดีๆนะครับที่ท่านดรกรเนี่ยต้องการทำไร่สวนเนี่ยเพื่อเป็นแบบอย่าง เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่
ครับ
ครับไม่ใช้สารพิษไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ใช้สารเสริมประสิทธิภาพ RD251 เพียงอย่างเดียวในการดูแลทั้งหมดเพื่อเป็นแบบอย่าง นะครับให้เห็นนะครับว่า RD2551 มีผลทำได้จริงนี่คือเป็นการเริ่มต้นให้เห็นถ้าใคร ติดตามช่องธนกรสุขเกษมก็จะได้ดูกันไปนะครับเป็นระยะระยะเราจะมีการอัปเดตนะครับทั้งของส่วนของพี่เชิดด้วยทั้งส่วนของสวนด้วยแต่คือพี่เชิดก็ดูแลที่นี่อยู่แล้วตลอดอยู่แล้วนะ
ครับ ครับ
โอเคครับเดี๋ยว คราวหน้าประมาณ15วัน
ครับ
เราจะกลับมาพบกันใหม่ที่นี่ในเรื่องของระบบน้ำดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับแล้วพบกันครับ
ครับสวัสดีครับ
เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา